ทุกคนก็คือตอนนี้น้องนงก็ได้เจอพี่ๆยูทูบเบอร์แล้วนะคะแล้วก็ดาวทิกตอกด้วยก็คือคนแรกก็จะเป็นพี่นุชจีคนสวยนั่นเองสบายดีเด้อพี่พี่แมนเจอกันอีกแล้วเนาะทุกคนอุ้ยใส่เสื้อสีใส่กันเลยค <laughs> <มา S 1> นที่สองก็จะเป็นพี่แตงอ่อนสาวลาวนั่นเองสบายดีพี่พี่ทุกคนเด้อดิคนี่สาวเนี่ยจ้ะอุ้ยอันนี้คือไออย่างกอกไอไอคันนี่ไอคันนี่ คนนี่บ่าวลาวเด้อเห็นเห็นชงอ่าในในทิกตอกเมนเห็นชงในทิกตอกพี่ๆทุกคนก็คือเป็นทิกตอกคอนนี้บ่าวลาวใช่ไหมเมนคอนนี้บ่าวลาวแล้วก็ YouTube ยูทูบคอนนี้ชาแนลโอ้เป็นยังไงประเทศไทยหูซึ่งอยู่เลยเป็นยังไงอ่าบ้านเล็กๆกกอ่ะฝันคางที่จะแบบว่าลําบากนิดนึงเนาะเพราะว่าเข้ามาตัวเปลา่า<อ>แมนทุกอย่างเข้ามาเริ่มต้นใหม่อยู่อยู่กรุงเทพมาเลยนะมาเห็นงานอยู่นี่ มากก็คือผมมีังเลยกะมาเหตุงานแต่พอเหตุไปสักพักกะเดือนสองเดือนกะตั้งตัวได้นะเพราะว่าเดือนแรกๆคือเขาจะบ่มีเงินเลยเขาจะเขาจะเข้าว่าเหตุงานใส่หนีบอกแบบว่ายืมเงินเพื่อที่จะเอาเงินมาแต่แบบว่าเอ่เออหตุค่าอ่ายืมเงินจากคนทั้งบานนะมาจ่ายค่ารถเพื่อที่จะมาทํางานอยู่กรุงเทพลรอกะค่าของค่ากินเดือนแรกนะเขาต้องเอาเงินส่วนนั้นมาตั้งตั้งรักได้นอกะพอคอยลําบากนะทุกอย่างมันก็สะดวกสบายนะเหตุงานอยู่ไทย ก็มีงานแล้วก็ข้องกินกันบโมโอึดบาอ,อย่างเนาะข้องกินหลายด้วยทางการสะดวกสบายแล้วกามีโอกาสหลายนะมีงานเหตเฮตุตรงสี่นะครับสบายดีพี่ทุกคนเดอ้อจากตอนนี้ก็คือน้องกะมานัดเจอยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นดาวที่ตออกกันแล้วพี่ๆก็เข้ากันว่าเบิ้งน้ำกันว่าสิเป็นภัยนี่ก็คือมีอยู่ประมาณสองสามคนประมาณนี้แหละ ทุกคนก็คือตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปหาพี่แตงกันนะฮะแล้วก็พี่นุชจีไปหาดาวติ๊กตอกกันไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะจ๊ะไปเดินหากันเห็นพี่เขาถ่ายรูปมาให้อยู่แถวๆนี้แหละ าสุดบาเมืองคลองไปแบบนี้นะคะพี่ๆทุกคนว,ว้าวหาพี่แจงกับพี่ดูซี่กันอยู่ตรงไหนกันเนาะอ๋อไ,ได้ไงได้ไงเขาสัมภาษณ์กันอยู่ นอกจากพี่พีก็คือแบบว่ารักษาความปลอดภัยตลอด24ชั่วโมงเที่ยวที่ประเทศไทยนี่คือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะพี่ทุกคนไม่มีกองหลอดน้ำอิ่โอ้โหก็คือสุดยอดตอนนี้เจอสองสาวนะคะกำลังจะกำลังถ่ายคลิปกันอยู่ พี่พีททุกคนคือจุดนี้เป็นจุดที่หนูเคยมาแล้วนะคะก็จะมีรถไฟสองสันแบบนี้เลยโอ้โหอยู่ประเทศลาวกับโบมีเดอแบบนี้คหะกระซิมาเหตุอยู่ที่ประเทศไทยนี่เดิเดจากก็จะมีชาวต่างชาตินาอก็ยังมาเที่ยวกันอยู่เรื่อยแม้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวนะจ๊ะพี่พีคือทุกคนพี่พีทุกคนคือช่วงนี้ก็มีแผ่นดินไหวเนาะที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เดว,ว่าประเทศไทยชาวต่างชาติยังแน่นหนาเหมือนเดิมจ้าโอ้โหห็นบอกนี่คือชัดเจนนะคะพี่พี่ทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรไม่ว่าจะใครพิบัติแค่ไหนถ้ามันไม่ร้ายแรงมากๆถ้ามันบบาหายเฮงอีลี่อีโละนะพี่พี่ทุกคนก็คือจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวตลอดไม่ว่าจะเป็นยังไงโอ้โหจุดไฟฟ้าสุดยอดสุดยอดย ว้าวยังให้เมย์มาเห็นดิเนาะเห็นแล้วก็แบบมาโอดน,นะพี่ๆทุกคนมาสโสดอรอยดีเ้ชาวต่างชาติส่วนมากก็จะเป็นชาวจีนนะคะส่วนมากก็จะเป็นชาวจีนสวงคำคำมันมืดเป็นนี่ค่ะนะแบบเพื่อนกัสิมาหาแบบไทยเพื่อนจะมาหาไทายพู่เป็นตรงนี้เลยตรงนี้เลยบัอยุ่ทางไตนะ่เนาะที่เป็นจุดห้ไหลนะมีแต่ชาวต่างชาติมาเที่ยวหลาย แล้วก็สะโอนน้มาเท่าไรกับคนไหลยคือเก้าออกหน้าทุกคนก็คือตอนนี้น้องน,นก็ได้เจอพี่พี่ยูทูบเบอร์แล้วนะคะแล้วก็ดาวทิกตอกด้วยก็คือคนแรกก็จะเป็นพี่นุชซี่คนสวยนั่นเองสบายดีเดอ้อพี่แมนเจอกันอีกแล้วเนาะทุกคนอุ้ยใส่เสื้อสีใส่กันเลยค <laughs> <มา S 1> นที่สองก็จะเป็นพี่แตงอ่อนสาวราวนั่นเอง สบายดีพี่พี่ทุกคนเนื้อเด็มีันดีสาวเนี่ยสะอุ้ยอันนี้คือไออย่างบองไอไอคอนนี่ไอคนนี่้คันนี่บ่าลาวเด้ออุ้ยเห็นเห็นช่องอ่าในในติ๊กต็อกเมนเห็นช่องในติ๊กต็อกพี่พี่ทุกคนก็คือเป็นติ๊กต็อกคอนนี่บ่าวลาวใช่ไหมเมนคอนนี่บ่าวลาวแล้วกันยูทูบคอนนี่ชาแนลโอ้เป็นรดังไหประเทศไทยหูซสื่งยู่เลยเป็นยังไง าาบ้านเล็กๆกะขอนค้างทีจะแบบว่าลําบากนิดนึงนะเพราะว่าเข้ามาตัวเปล่าแบนถุอย่างเข้ามาเริ่มต้นใหม่ยู่อยู่กรุงเทพเลยนะมาเหตุงานอยู่นี่มากอะคือบ่มียังเลยกับมาเหตุงานแต่พอเหตุไปสักพักกะเดือนสองเดือนกับตั้งตัวได้นะเพราะว่าเดือนแลกๆคือเขาจะบ่มีเงินเลยเขาจะเขาจะเข้าว่าเหตุงานใส่หนีบอกแบบว่ายืมเงินเพื่อจะเอาเงินมา,าแบบว่า เหุคาร์ยืมเงินจากคนทังบ้านนะมาจ่ายค่ารถเพื่อที่จะมาทำงานยูงเทพละกะค่าของค่ากินเดือนแรกนะะเราต้องเอาเงินส่วนนั้นมามียูทูบด้วยเราเราตกกลมเลยสินะทุกคนให้ยืนมังนู้ยืนมั่งนู้มออเอือจริงๆค่ะวันโลกเฮงพี่ๆขอบใจเด้อนี่ก็คือมาเจอกับยูทูบเบอร์แล้วก็ดาวติกตอกนะคะพี่ๆทุกคนก็คือดีใจมากๆที่ได้รู้จักทุกคนวันนี้ดีใจคือกันเด้อ มาค่ะแบบมาอยู่ประเทศไทยนานหรือยังค่ะอ๋อมาอยู่อ่าห้าหกปีแล้วเด้อห้าหกปีแล้วครับก็พี่แดงก็เจ็ดปีแล้วเราปีสิบเจ็ดพี่แดงมาเท่ากับพี่แดงไงเหรอใช่มาปีสองพันสิบแปดน่าจะปีสองพันสิบแปดคือกันเอ้าเหรอใช่เขาเอ้ยมิถุนานี้ก็เจ็ดปีแล้วเขาเอ้ยน่ะเอ้าเหรอคือมาไวเอ้ยคือคือมานานแต่คนต่ามีเงินเนาะมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เจ้าสิบหก โอ้่อยกันสิบหากันแลเสข่าว16บกันเลยตอน,น,นอาถือว่าแบบสู่ชีวิตเองเนาะมานานมากๆ<ม>น,น,น่ั<า>นน้กาันนิกาตอนแรกอะยืมเงินพี่สาวมาหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ทำง,งานเดือนแรกอะยังดีที่พี่สาวบอกว่าอย่าอย่าพาวันให้เออยกระไดแต่ฝากเมื่อให้พ่อก,กับแม่ก่อนในเพื่อนได้เห็นมาเขามาทำงานแล้วเขาได้เงินนะแม่ในเพื่อนดีใจแต่พอมาอยู่สักพักกับตั้งตั้งตั้งรักได้เนาะกอค่อยลำบากนะ ุกอย่างมันก็สะดวกสบายนะเห็นงานอยู่ไทยกะมีงานแล้วกะห้องกินกะบบ่อึดบาอย่างเนาะห้องกินหลายเด้วท่ากะสะดวกสบายแล้วกะมีโอกาสหลายนะมีงานให้เฮ็นทั้งสี่นะจะเฮ็นโลกกว้างเนาะยังมีอย่างอะไรแบบหลายหลายเฮาได้เฮี่ยนหัวน่ะแมนหลายเองมาเห็นงานกะเจอในจ้างดีกะโชคดีอีกเนาะแมนเพลินกะ อ่าถ้าใคโชคดีได้ขึ้นมาแร็ๆก็คือใครอยู่ค่กินไร้กลัวนะคคหของพอวาวันในจางเป็นสวยจายให้โอ้คือว่าคนไทยใีใจดีแห้งเนาะ<ม>ลนเ<ม>หลือใจเกินลอยอไล้แบบทุ่มเทสุดๆอะ่ะคือแบบว่าประเทศไทยอะ่ะแข่งขันกันสร้างความดีจ้ะพี่พีจริงอันนี้คือเรื่องจริงคือแบบอ้โหไปเห็นแล้วแบบมันสะออ่ะ่ะอบอุ่นนาะออน,นีแหละก็อยากแบบ แต่แต่ที่จริงอ่ะเวลาคนเรามาสิเนาะมามา,มาทางานที่ประเทศไทยเนี่ยนะก็รู้สซึกว่าเ,าเอาเอาตัวอย่างก็คือแบบแต่ตัวแตกเองเนาะเออแต่ก็รู้สซึกว่าเออตัวเองก็เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเนาะจากเมื่อก่อนที่แบบเท่า,ะา,ากะสเป็นคนที่แบบบกาเข้าบใจบูกาขอบคุณสิน่ะแบบก็สเป็นคนเก๊กๆกกัองอรมาในงานแบบแข่งกระด้างสินะแต่พอเขามามาที่ประเทศไทยเข้าได้เฮียนหูเข้าได้นแบบ เห็นคนไทยเขาเนาะเจอกันก็แบบเออสบายดีสวัสดีเนี่ยเป็นจังไหนสบายดีบ่แต่บ้านเฮานี่ก็คือแบบอ่ายุ่เล่ากับบ่ค่อยสบายดีบอค่อยอะไรแบบอ่าสวัสดีกันนะก็คือก็สิสวัสดีก็คือไปโรงเรียนเนาะสวัสดีแต่อาจารย์ั่นอะไรแต่บาคนไทยนี่แบบเพราอว่าจะเจอกันแบบตอนเช้าแล้วก็แบบเวลาเจอกันตอนเช้านะน่าเป็นวันที่ตอนเช้านี่ก็อุ๊ยสวัสดีกันสวัสดีค่ะอะไแบบนี้รู้สึกว่าอุ๊ยคนไทยมีมารยาทแบบพอน้องถ่อมตนสิน่ะโอ้แม่จะพี่ก็คือ จากใจสาวลราหนุ่มเราจากพี่พีก็คือมาอยู่ประเทศไทยก็รู้สึกว่ามีความสุขปลอดภัยไม่มีกองหลอนอีกด้วยประเด็นเนาะกองหลอนคือ,อยังกองหลอนก็คือบานเท้าเดฟไปเก็บเงินเก็บข้ามมาดิเอาบ่เอาอรีเดาบ่มีบ่มีเนาะทุกคน <c oughs> บ่มีบ่มีกองหลอนขอแค่แบบเฮ้าเฮ็ดอันทึก้องมาทึก้องตามกฎหมายขนาดแบบเท้าอยู่ก็คือแบบมันก็ปลอดภัยสบายเนาะแต่ว่านั่นแหละ อ่าพี่พี่ก็คลิปนี้น้องกาซีจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าก็คือถ่ายมาหลายแล้วนะฝากกดไลค์กดติดตามได้เป็นกำลังใจให้น้องนุนด้วยนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเฮาสามคนด้วยกันสี่คนจี่คนด้วยกันโบกดทำโฆษณาเด้อสบายดีเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า